ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทาบ วัดกระบกขึ้นผึ้ง ปี สองพันห้าร้อยห้า รายละเอียดการสร้างและปลุกเสก โดยหลวงปู่ทาบ วัดกระบกขึ้นผึ้ง อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า โดยอาจารย์ปฐม อาจสาคร เป็นผู้แนะนำการตำคลุกเคล้าผง และกดพิมพ์พระพุทธคุณ อานุภาพสุดยอด ด้านมหาเสน่ห์ มหานิยม แคล้วคลาด และโชคลาภค้าขาย มวลสารส่วนผสม หนึ่ง ผงวิเศษเก่าของหลวงปู่ทาบ สอง สีผึ้งเขียวของหลวงปู่ทาบ สาม ผงปัทมัง ผงอิทิเจ ของอาจารย์ปฐมอาจสาคร สี่ ผงถ่านคัมภีร์ใบลาน เก่าของหลวงปู่ทาบ ห้า ผงวิเศษของหลวงพ่อบุญมี วัดโพธิสัมพันธ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี หก ผงดินมงคลหลวงปู่ทาบ เจ็ด ผงโยคีฮาเลม วัดสารนาถ พิธีปลุกเสก ครั้งที่หนึ่ง หลวงปู่ทาบปลุกเสกเดี่ยว หนึ่งพรรษาเต็ม ครั้งที่สอง ลายนามพระเกจิอาจารย์ที่นั่งปลุกเสกณวัดกระบกขึ้นผึ้ง หนึ่ง หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ รับนิมนต์เป็นประธานพิธี สอง หลวงพ่อหอมวัดชากหมาก สาม หลวงพ่อเย็นวัดบ้านแล้ง สี่ หลวงพ่อรัตน์วัดหนองกระบอก พระเกจิอาจารย์ได้เข้าสมาธินั่งปกปลุกเสกตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึงประมาณ สองนาฬิกาของวันใหม่ โดยเฉพาะเป็นครั้งแรกที่หลวงปู่ทิมรับนิมนต์มาปลุกเสกนอกวัดละหารไร่ หลวงปู่ทาบนั้นท่านเป็นสหธรรมิกและเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกันกับหลวงปู่ทิม ท่านได้สร้างพระเครื่องมากมายหลายพิมพ์ และจะนิมนต์หลวงปู่ทิมมาปลุกเสกทุกครั้ง พุทธคุณ อานุภาพ สุดยอดด้านมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม คงกระพัน แคล้วคลาด และโชคลาภค้าขาย หลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง สหธรรมิกของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ท่านคือหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองระยองในอดีต ท่านโด่งดังมากๆ ในเรื่องสีผึ้งเขียว สุดยอดเสน่ห์เมตตามหานิยมของท่าน ผู้ใดมีครอบครองต่างหวงแหนสุดๆ วัตถุมงคลของท่านที่ได้อนุญาตให้จัดสร้างและปลุกเสกนั้นมีมากมายหลายสิบพิมพ์ แต่คนทั่วไปรู้จักกันเพียงไม่กี่พิมพ์ โดยเฉพาะพิมพ์พระปิดตา พิมพ์นางกวัก พิมพ์สมเด็จแขนกลางนักเลงโต และพิมพ์นางพญา พิมพ์หลวงปู่ทวด ที่หลวงปู่ทิมร่วมปลุกเสกของหลวงปู่ทาบ วัดกระบกขึ้นผึ้ง ทุกครั้งที่สร้างพระเครื่อง หลวงปู่ทาบก็จะนิมนต์หลวงปู่ทิมมาช่วยเพิ่มพลังจิตปลุกเสกทุกครั้ง จนอาจารย์ประถม จังหวัดระยองถึงกับพูดว่า ถ้าพระเครื่องหลวงปู่ทาบแล้ว ต้องถือว่าเป็นพระเครื่องหลวงปู่ทิมด้วย เพราะหลวงปู่ทิมมาปลุกเสกให้ทุกครั้ง โดยเฉพาะหลวงปู่ทิมท่านเมตตาปลุกเสกรวดแปดชั่วโมง โดยไม่หยุดพักตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นจนถึงตีสองของวันใหม่ แสดงให้เห็นว่าหลวงปู่ทวดรุ่นนี้เข้มขลังโดยพุทธาคม เพราะหลวงปู่ทิมนั้นท่านปลุกเสกให้เป็นอย่างดี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่